بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ويتلقى المكاره وبقلق وجزع แล้วเขาจะ รับมือ เผชิญ กับ เรื่องที่ ไม่ได้ดังใจเขาเรื่องที่เขารังเกียจ ก็คือปัญหาอุปสรรค บีกอลักด้วยความสับสน วายะซะด้วยความตระหนก วะเขาเฟนด้วยกับความวิตกด้วยกับความหวาดกลัว ว่าดะจเรนวะด้วยกับความ คับแค้นกุ้มอกกุ้มใจ นี่คือ ข้อแตกต่างที่ชัดเจน <coughs> ของผู้ที่ศรัทธากับผู้ที่ไม่ศรัทธา ผู้ศรัทธาที่แท้จริงผู้ศรัทธาที่มีความลุ่มลึก เขาจะรับมือกับปัญหากับอุปสรรคเนี่ยด้วยกับ ความนิ่งความสงบ และเขาสามารถก็จะเปลี่ยนวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาส ส่วนผู้ที่ไม่ศรัทธาหรือผู้ศรัทธาที่ ไม่มีความมั่นคงผู้ศรัทธาที่ไม่จริงจังเนี่ย เขาก็จะรับมือเขาก็จะเผชิญอันมาการิ เรื่องลำบากปัญหาอุปสรรค บีกอลักด้วยกับความสับสนวายะซะตระหนกตกใจว่าเขาเป็นความกลัววะดะจรินแล้วก็ความคับอกคับใจ นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นเกิดขึ้นมาแม้แต่ตัวเราเองก็ตามพอเราเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันเป็นเรื่อง เหมือนเป็นเรื่องธรรมชาติคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ก็จะคิดตามนับสู่คิดตามกรอบคิดตามตัวอย่าง ประสบการณ์ที่เขาได้รับมา โดยที่ไม่ได้กลับไปสู่การอีหม่านไม่อาศัยการอีหม่านมาเป็นสิ่งที่เยียวยาไม่อาศัยการอีหม่านมาแก้ไขสถานการณ์ นั้นพอเราเจอคนแบบนี้หรือตัวเราเองก็ตามในสภาพที่บางครั้งพอเราห่างอีหม่านไม่นำอีหม่านมาบริหารจัดการมารับมือกับปัญหากับอุปสรรคเนี่ยมันจะเป็นสภาพแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความทุกข์ หลายคน อยากจะฆ่าตัวตายหลายคนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่หลายคนท้อแท้หลายคนสิ้นหวัง ในสิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องเหมือนดูเหมือนเป็นเรื่องปกติฟะลาตัสอันอันมา ยะฮดุษละฮูมินชะกออิลฮายาดังนั้นท่านไม่ต้องไปถามนะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมา อะไรที่มันเป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตของเขา <coughs> คือทุกข์มาก ในสิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ในความสูญเสียที่เกิดขึ้นในเรื่องที่ไม่ได้ดังใจในปัญหาในอุปสรรค ใน เรื่องเศร้าในการเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นคืออัลมาการีที่เกิดขึ้นกับเขา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั่นคือความทุกข์วะมินัลอัมรอดิลฟิกริยะห์วะลอัศบียะห์และสิ่งที่เกิดขึ้นมา อย่าไปถามกันเลยถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้นมามินัลอัมรอดฟิกริยะห์ ที่เป็นโรค โรค ประสาทโรคฟิกริยะห์โรคทางความคิดวงเล็บก็คือโรคประสาทนั่นแหละ คนที่เป็นโรคเครียดคนที่เป็นโรคซึมเศร้า วะลอัศบียะห์หรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้า โรคประสาทโรคซึมเศร้าคือคนที่เป็นบ้าคือคนที่เป็นเศร้าซึมเศร้ามันใกล้เคียงกัน เราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า คนที่ดิ่งจิตดิ่ง พอมีปัญหามากระทบกับเขาเขาก็จะมีความสับสนแล้วก็ชีวิตก็จะดิ่ง ชีวิตของเขานั่นคือ อมทุกข์มีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่องร้ายในชีวิตของเขา เขาก็จะคิดแบบนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น เราจะมองภาพกลับกันเลย คนที่มีอีหม่านหรือขณะที่เรามีอีหม่านและนำอีหม่านมารับมือมาบริหารจัดการมันคนละเรื่องกันเลย คนที่มีอีหม่านเขาจะมีสติแล้วก็มีความนิ่ง เขาจะคลายเครียด ความเครียดความเศร้ามันไม่ใช่เป็นความเครียดความเศร้าเรื้อรัง แต่แน่นอนทุกคนที่เป็นมนุษย์ <coughs> นะอาจจะมีกระทบในจิตใจของเขาแต่เขาสามารถที่จะบริหารจัดการ ให้มันละลายไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่เรื้อรังอยู่กับสิ่งนั้น วะมินัลคอฟิลลซีกอดยะซิลุบิฮิอิลาอัสวะอิลฮาลาตและไม่ต้องถามนะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นมินัลคอฟที่มันเกิดขึ้นจากความกลัว อัลลซีกอดยะซิลุบิฮิอิลาอัสวะอิลฮาลาตซึ่งความกลัวนี้มันทำให้เขาได้ถึง ในระดับที่สภาพที่มีเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาจงไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ นั้นหนังสือเล่มนี้นะ อีกครั้งหนึ่งสื่อแห่งความสุข หนังสือเล่มนี้สื่อแห่งความสุข หนังสือเล่มนี้นั้นมีคนไปอ่านคนที่เขามีสภาพแบบนี้เขามีปัญหามีอุปสรรค คนไทยเราเนี่ยแหละ ในขณะที่เขามีปัญหามีอุปสรรคจนกระทั่งว่าอยากจะจบชีวิตลงในปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขา เรื่องครอบครัวเรื่องหนี้สินมารุมเร้าเขาจนเขาไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่แต่พอเขาอ่านหนังสือเล่มนี้ เขาเปลี่ยนใจคำทำให้เขามีพลัง หนังสือเล่มนี้อินชาอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่ง นั้นจะแจกให้คนที่ ขอเข้ามาใน inbox ในเพจของ AHLUL KHAIR จะส่งไปให้ขอเบอร์ที่อยู่แล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งหนังสือเล่มนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบางคนไม่ใช่คนบางคนส่วนใหญ่คนจะเป็นแบบนี้ ระดับความทุกข์ระดับอันตรายที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นอยู่กับการที่เขานั้นดึงอีหม่านไปใช้ในกี่เปอร์เซ็นต์ วะอัฟฎอ อัลมุสอิยาต และขึ้นอยู่กับความที่เขานั้นกลัว อัสวะเนี่ยเป็นสิ่งตัฟดีลที่แย่ที่สุดวะอัฟฎออัลมุสอิยาตและสิ่งที่เขากลัว ความสับสนวุ่นวายมากที่สุด มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ขึ้นอยู่เขาที่ไปโฟกัส ไปจดจ่ออยู่กับปัญหาอยู่กับอุปสรรคอยู่กับความเครียดนั้นมากเท่าไหร่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเท่านั้น لأنه لا يرجو ثوابا ก็เพราะว่าเขาไม่ได้หวังในผลบุญเลยเขาไม่รู้จักผลบุญเป็นอย่างไร แต่ในคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาด่านแรกที่เขารู้ก็คือ ทุกความยากลำบากที่เกิดขึ้นเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้แต่เรื่องหนามตำเท้าที่มากระทบตัวเขาหรือเรื่องราวต่างๆที่มากระทบจิตใจเขา สิ่งนั้นคือหนึ่งคือผลบุญที่อัลลอฮ์จะให้กับเขา สิ่งนั้นคือ การไถ่บาปคือการลบล้างบาป สิ่งนั้นคือ โอกาสดีๆที่เขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ แต่คนที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้ไม่ศรัทธาในเรื่องนี้ ไม่เข้าใจในเรื่องนี้เขาก็จะไม่หวังเขาก็จะคิดอย่างเดียวว่าเจ็บลำบาก ขาดทุน วะลาซับรอินดะฮูยุสลีฮิและไม่มีความสบอดทนสำหรับเขาที่จะมาปลุกจิตปลอบใจเขา ว่าอยู่ฮาวุนุอะลัยฮิและความสบอดทนและการหวังผลบุญที่จะมาบรรเทา ความเจ็บปวดของเขา นั่นคือสภาพจริงที่เกิดขึ้น คนใกล้ตัวเราภาพที่ออกมาหรือแม้แต่ตัวเราถ้าหากว่าเราไม่นำอีหม่านการศรัทธาไปบริหารจัดการเรื่องของผลบุญ ที่จะได้ บรรดาซอฮาบะห์ บุคคลเหล่านั้นเขาใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขามีความลำบาก <coughs> มีปัญหามีอุปสรรค ได้รับการทารุณได้รับความเดือดร้อน แต่บุคคลเหล่านั้นเขามีความสามารถที่จะซอบัรอดทนได้เพราะเขาหวังผลบุญหวังสวรรค์จากอัลลอฮ์ เขาไม่ได้เจ็บฟรีไม่ได้ลำบากฟรี แต่ทุกความเจ็บปวดทุกความยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นนำมาถึงระดับความดีในระดับที่เขาเจ็บปวดระดับปัญหา ปัญหาทุกปัญหานำความดีมา ในระดับ ความยากของปัญหาถ้าปัญหานั้นหนัก ความดีก็หนักผลตอบแทนก็เยอะอินนะอิซอมันญาซามะอาอิซอมิลบาละนบีกล่าวไว้ รางวัลอันยิ่งใหญ่ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนั้นพอเราได้เจอปัญหาในหนักๆในชีวิตเราปัญหาใดๆก็ตาม ขอให้เราได้รู้ว่านั่นคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ปัญหาอันยิ่งใหญ่นำมาซึ่งความดีอันยิ่งใหญ่ ขอให้เราได้ผ่านบททดสอบนั้นไปให้ได้แล้วผ่านยังไงเราก็ผ่านไปโดยใช้อีหม่านศรัทธาเนี่ย ศรัทธาว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นนึกอยากจะเกิดก็เกิดแต่ปัญหาเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประสงค์ให้เกิดขึ้นกับเรา เพื่อที่จะดูความ อีหม่านของเราเพื่อจะดู เราแสดงออกถึงความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ว่าเราต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ต้องขอกับอัลลอฮ์ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องมอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาหนักๆที่เกิดขึ้นกับพระนางฮายอรอะลัยฮิสสลามปัญหาเยอะปัญหาชีวิตของตนเอง <coughs> ชีวิต ของลูก จะอยู่ยังไงจะเป็นอย่างไร แต่พอนำอีหม่านนำการตะวะกัลมอบกับอัลลอฮ์นำความยะเก่นที่มีอยู่มอบที่มีอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัญหาได้รับการแก้ไขคลี่คลายไป และปัญหาระดับนั้นที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนำมาซึ่งสิ่งที่มันผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาด้วยซ้ำไป ชีวิตเธอเปลี่ยน ตลอดกาลจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นชีวิตเธอเปลี่ยน <coughs> จากคนธรรมดาคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรกลับกลายเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้รับการจารึกชื่อ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในทุกเรื่องราวที่เราอ่านมาในประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่า ในปัญหาในอุปสรรคมันเป็นซุนนะติลละ มันเป็นกรอบของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความดีกับใครก็ตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะ ส่วนใหญ่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ ให้ข้อสอบก่อน อิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮู เมื่อบุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักพระองค์จะทรงให้บททดสอบของเขาให้บททดสอบมา คือให้มีปัญหาให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นกับเขาจะเล็กจะน้อย อิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮูฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอ ใครที่สบัดอดทนแล้วก็ยินดียอมรับ ในปัญหาในอุปสรรคที่เกิดขึ้นแก้ไขยินดียอมรับ เขาจะได้รับความยินดีพอใจพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลบุญให้ลบล้างความผิดให้ และให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขา ไม่นับในอาคิเราะห์นะเอาเฉพาะในดุนยานี้ก็ มากมายมหาศาล แต่เรื่องเศร้าก็คือว่ามันซะคิตะบุคคลใดก็ตามที่โกรธไม่ยอมรับไม่ยินดี ในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับเขา ฟาละฮุสซะคัตเขาก็ได้รับความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ภัยบาลาที่เกิดขึ้นเจ็บอยู่แล้วลำบากอยู่แล้วเสียหายอยู่แล้วเสร็จแล้วทำให้เขาได้รับ โทษทันทำให้ เขาได้รับความโกรธเกรี้ยวจากอัลลอฮ์และเป็นเหตุทำให้เขานั้นลงนรกไปซ้ำไปอายาซัมบิลละนั่นคือข้อแตกต่างที่ชัดเจน นั่นหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถที่จะตรวจสอบประเมินตัวเรา <coughs> ก็คือข้อนี้ พอมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นกับเราเรายินดียอมรับถ้าคะแนนเต็ม10เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ เรายังหุนหันพลันแล่นเรายังฟูมฟายเราคงยังเสียใจ เรายังคงโกรธยังคับแค้นนะ คือลักษณะที่ท่านมุศนิฟเนี่ยกล่าวว่ากอลักสับสนวุ่นวาย ยาซะตระหนกตกใจโคฟกลัวดอจะคับอกคับใจซึ่งเป็นความทุกข์อาการของความทุกข์อาการของโรคประสาทอาการของความเครียด อาการของโรคซึมเศร้า ที่เกิดขึ้น ซึ่งความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับจิตของเขา จริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปสรรค ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัญหาแต่ขึ้นอยู่กับจิตอีหม่านของเขา เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์ ความเจ็บปวดความยากลำบากความสูญเสีย สิ่งนี้นั้นไม่ได้ระคายจิตไม่ได้ระคายเคือง บรรดาซอฮาบะห์ เพราะอีหม่านศรัทธาเนี่ยรับมือละลายหมด นั่นคือเรื่องใหญ่เลยนะ เรื่องใหญ่ดังนั้นหลักการง่ายๆในการที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนเศร้าให้เป็นสุขนั่นคือนำอีหม่านมาเลยศรัทธา อัลลอฮ์ให้ผลบุญเราในสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เจ็บฟรีไม่ได้ลำบากฟรีเพียงแค่นี้มันจะช่วยให้เราได้ ระงับแล้วและในปัญหาอุปสรรคนำมาซึ่งความดีนำมาซึ่งโอกาสดีๆที่จะอัลลอฮ์จะให้กับเราในโลกดุนยานี้แล้วก็อาคิเราะห์ วะกุลฮาซาในทุกสิ่งที่กล่าวมาวะกุลฮาซาในทุกคนที่กล่าวมาทั้งคนที่ ดีคนที่เป็น ในคนที่เป็นมุมินคนที่ไม่ได้เป็นมุมิน ในปัญหาเดียวกัน มุชาฮาดุนบิตยัรรุบะห์อันนี้เป็นที่ประจักษ์พยานเราเห็นมุชาเป็นประจักษ์ บิตยัรรุบะห์โดยการที่ใช้ตยัรรุบใช้การประเมินใช้สถิติตรวจสอบ วะมาซาลุนวาฮิดุนมีฮะวะมาซาลุนวาฮิดุนมินฮาซันนา และอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในประเภทนี้ อิซาตะดับบัรตะเมื่อท่านได้พิจารณา วะนะซันตะฮูอะลาอะฮวาลินนัสและท่านนำ วะนะซันตะฮู และท่านได้นำกรณีนี้ลงนำกรณีนี้ อะลาอะฮวาลินนัสกับสภาพการต่างๆของมนุษย์ ก็คือเมื่อท่านได้พิจารณาใคร่ครวญในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น รอไอตัลฟัรกัลอาซีมะท่านก็จะเห็นข้อแตกต่าง อันยิ่งใหญ่ บัยนัลมุมินระหว่างผู้ที่ศรัทธา อัลอามิลิมุมินผู้ศรัทธานั้นเขาจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติบิมุกตอฎออีมานิฮิตามเจตนารมณ์ของอีมาน อันนี้สำคัญนะ ขีดเส้นใต้ว่ามุมินอัลอามินที่ปฏิบัติตามมุกตอฎอเจตนารมณ์ของอีมาน อีมานเรานะมีอีมานคือความเชื่อเชื่อเราคือเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ นั้นเมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราต้องปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของอีมานอีมาน วางกรอบนะกรอบให้เราปฏิบัติอย่างไรให้คิดอย่างไรให้ทำอย่างไร หนึ่งพอเรื่องปัญหาเกิดขึ้นหนึ่งเลย มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาเข้าไปในเรื่องหมวดของกอฎอกอดัร นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น พอมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันทำให้เขานั้นยินดีพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาตามกำลังความสามารถของเขาที่สามารถที่จะแก้ได้ คิดทำอะไรในปัญหานั้นที่อยู่ในกรอบหลักการศาสนาไม่สบายก็ไปหาหมอ การไปหาหมอก็จะการเยียวยารักษาก็ต้องไม่ทำในสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา ไปรักษาด้วยกัญชาไม่ได้เห็นไหมอันนี้คือการที่เราได้ทำ ความหมายในที่นี้คือความยินดีพอใจนั่นไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ทำตามกรอบหลักการศาสนาคืออามินปฏิบัติตาม บิมุกตฎออีมานิฮิ วะบัยนะมันลัมยะกุนกะซาลิกและดูข้อแตกต่างระหว่างคนที่ไม่มีดังกล่าวไม่มีอีหม่านไม่มีศรัทธาไม่มีกรอบ ในการที่จะรับมือกับปัญหานั้นๆ ก็ชัดเจน ถ้าไม่มีกรอบหลักการศาสนาเราก็เห็นคนที่เขาโวยวาย เอะอะ ฟูมฟาย ในปัญหาในอุปสรรคที่เกิดขึ้น วะฮุวะก็คืออันนัดดีนแท้จริงแล้วศาสนาคือคำสอนของศาสนา ยะฮุสซุ กอยะตัลฮัสซิกระตุ้น กอยะตัลฮัสซิกับการกระตุ้นส่งเสริมเป็นอันเป็นที่สุด คือกระตุ้นอย่างที่สุดส่งเสริมอย่างที่สุด เรื่องอะไรล่ะอาลกอนาอะห์บิริซกิลละให้ยินให้พอใจกอนาอะห์ ให้พอเพียงนะกอนาอะห์แปลว่าพอเพียงในริสกีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าในเรื่องของริสกี ถ้าปัญหาของเราอยู่ในเรื่องของริสกี แล้วก็รับมือกรอบใช้ชีวิต ให้ชีวิตเรานั้นก่อนนะ พอเพียงในสิ่งริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา วะบิมาอาตัลอิบาดและพอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับบ่าวของพระองค์ มินฟัฎลิฮิวะกรอมิฮิอันเนื่องมาจากความโปรดปรานและความใจบุญ ของพระองค์อัลมุตะนะวิที่หลากหลายอันมากมาย อันนี้เป็นกรอบแนวทางในการรับมือกับปัญหากับอุปสรรค อธิบายซ้ำเติมฟัลมุมินดังนั้นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงนะอิซาบุตุริยะบิมารฎินเอาฟักรนเมื่อเขาประสบกับบททดสอบที่เป็นโรคร้ายหรือความยากจน เอานะฮวิฮีหรืออื่นนอกจากดังกล่าว มินัลอาราดิลละตี กุลลุอะฮะดิน อุรดอตัลละฮะหรือคำว่าหรืออื่นที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค จากเหตุการณ์ ซึ่งทุกคนนั้นก็จะต้องมีเรื่องนี้อุรดอตันจะต้องมีเหตุการณ์ อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับเขา ในชีวิตของเขา เรื่องที่พอใจเรื่องที่ไม่พอใจเรื่องที่โดนใจเขาหรือเรื่องที่ไม่โดนใจเขา เขาจะสามารถที่จะรับมือได้ฟะอินนะฮูบิอีมานิฮิอันนี้ด้วยกับอีมานของเขาการศรัทธาของเขาที่เขามีอัลลอฮ์มีหลักการกรอบ วะบิมาอินดะฮูและด้วยกับสิ่งที่เขาอยู่กับเขามินัลกอนาอะห์ที่เป็นความพอเพียง วะริฎอและความ พอใจในอัลลอฮ์ความพึงความริฎอบิลลาห์ความยินดี บีมาก็สมัลลอฮุละฮูในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแบ่งให้กับเขาเขายินดีเขาพอใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งให้กับเขา วะลายัม ตาจิดฮูท่านจะพบว่าเขาผู้นั้น กอรีรอลไอนี่ มีความสุขมีสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข กอรีร หรือคำว่ากุรรอตุลไอนี่เนี่ยมีสายตาที่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุข ลายะตะตัลลบุบิกัลบิฮิอัมรันลัมยุกัดดิรละฮูเขาจะไม่ไปแสวงหาจิตใจของเขาจะไม่ไปแสวงหา จิตใจเขาไม่ไปแสวงหา ในสิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่ไม่อัลลอฮ์ไม่กำหนดมาให้กับเขา แต่ยังซุรุอิลามันฮุวะดูนะฮูแต่เขาจะดูคนที่ต่ำกว่าเขา วะลายังซุรุอิลามันฮุวะฟาวกะฮูโดยที่เขาไปดูคนที่เหนือกว่าเขา อัลลอฮ์ให้มาแค่นี้อัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ไปดูคนที่รวยกว่า นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญ ในประวัติศาสตร์เนี่ยครั้งหนึ่งท่านอบูดารดะกับท่านซัลมานฟาริซีเนี่ย ไปสู่ขอ สตรี นางหนึ่งให้กับ ท่านซัลมานฟาริซีคือท่านอบูดารดะเนี่ยซึ่งเป็นเปรียบเสมือนเป็นพี่ชายเนี่ย พอไปคุยโดยส่งตัวแทนอบูดารดะก็เข้าไปคุย กับ พ่อญาติของเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวก็ไปคุยกันว่าตนเองเนี่ยจะมาขอ บุตรสาวของท่านให้กับน้องชายท่านคือท่านซัลมานฟาริซี แต่คนที่เป็นพ่อของเจ้าสาวบอกว่า ซัลมานฟาริซีเนี่ยฉันไม่รู้จักนิสัยเป็นอย่างไรแต่ท่านรู้จัก ฉันพอใจในตัวท่านและรู้จักท่านเป็นอย่างดีฉันจะยกลูกสาวให้กับท่านและเสร็จแล้วก็นิกาให้กับท่านอบูดารดะเลยอบูดารดะตกใจแล้วกลับมาพอออกมาเจอกับน้องชายด้วยความ <coughs> รู้สึกที่มีความละอายรู้สึกที่ไม่เคย ลำบากใจแล้วก็ละอายใจ เล่าให้น้องชายฟังอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับปากของซัลมานฟาริซีคืออะไรบอกว่าพี่ครับ คนที่จะต้องอายเนี่ยเป็นผม ไม่ใช่พี่ ผมอายที่ผมให้ท่านมาขอ คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เป็นภรรยาของท่าน เขาก็จะกลับไปเลยว่าอ๋อนี่อัลลอฮฺกำหนดมาว่าคนนี้ไม่ใช่เป็นของเราคนนี้เป็นภรรยาของท่าน ฉันละอายตั้งหากแหละนั้นท่านไม่ต้องหนักใจ นั่นคือหนึ่งในเรื่องที่เราก้าวกันไม่เข้าผ่านก้าวไม่เคยผ่านแล้วก็ทำข้อสอบไม่เคยผ่านมันทำให้มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของกอดัร ลายะตะฏอลบุบิกัลบิฮิอัมรันลัมยุกัดดิรอันเนี้ยไม่ไปแสวงใจของเขานั้นไม่ไปแสวงหาฝักใฝ่ในเรื่องที่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนด ไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ใส่ใจ ว่ามันยุมินบิลละฮ์ยะฮดีกัลบะคนที่อีหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ความคิด สว่างวาบในใจของเขาออก คิดได้ อัลลอฮ์กำหนดมา พออัลลอฮ์กำหนดมาเขาก็ยินดีแล้วก็พอใจซอบัรอดทนแล้วก็ยินดีพอใจสถานการณ์ก็เปลี่ยนจากลบเป็นบวก วะรุบบมาบางครั้งซาดัตบะฮญะตุฮูวะสุรูรุฮู บางครั้ง ความเบิกบานใจของเขาและความดีใจของเขานั้น มีมากกว่าหรือเพิ่มขึ้นวะรอฮะตุฮูและความสบายใจของเขานั้นเพิ่มขึ้นหรือมากกว่า อาลามันฮุวะมุตฮัสซิลุนอะลาญะมีอิลมะตอลิบอัดดุนยาวียะห์มากกว่าคนที่ได้รับดุนยานี้ทั้งหมด ถ้าเปรียบกันคนคนหนึ่งนี้ได้รับมีเงินมีทองจะได้อะไรในโลกดุนยานี้เขาได้อยากจะได้ทั้งหมดเลย แต่อิซาลัมยุตะ อัลกอนะแต่คนคนนั้นเขาไม่ได้รับความพอใจ มีความพร้อมทั้งหมดเลยแต่ไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ดูเป็นเรื่องของขาดแคลน กับคนคนหนึ่งที่ได้รับมาแต่เขาพอใจในสิ่งนั้น เขาคนนั้นเขามีความสุขมีความเบิกบานมีความสบายใจมากกว่า สิ่งที่มัน แยกแยะ คนสองคนนี้คืออะไรก็คือเนี่ยเรื่องของอีหม่านศรัทธาที่แท้จริง อันนั้นคือเรื่องใหญ่นะเรื่องที่ทำให้เรา ได้มีความสุขทำให้เราได้รับความดีหรือจะทำให้เรามีความเศร้า กับความยากลำบากในสิ่งนี้ก็คือเรื่องของอีหม่านล้วนๆ อีหม่านมันทำให้เราได้ทำตามกรอบหลักการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้เราว่าควรจะทำอะไรอย่างไร พอเราทำสิ่งนั้นแล้วนั้นสถานการณ์ก็เปลี่ยน จากลบก็เป็นบวก <coughs> จากบวกสิ่งนั้นก็จะเป็นความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเขาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ นั่นคือความมหัศจรรย์ <coughs> ของอีหม่านความดีงามของอีหม่านวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน